กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมนิพนธ์ นาคสมภพ ประธานอนุกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ การศึกษาข้อมูลตามที่ท่านพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์ท่านประธานคณะกรรมาธิการได้มอบหมายให้ศึกษาเนี่ยนะครับ เป็นการศึกษาที่ เรามาดูว่าเราจะทำอย่างไรให้เทคโนโลยีการสื่อสารและโทรคมนาคม ในอนาคต ได้ช่วยสังคมของผู้สูงอายุนะครับ การศึกษาครั้งนี้พบว่าในประเทศไทย หลายชุมชน เริ่มมีโครงการดูแลผู้สูงอายุ บางแห่งได้ ถึงกับทำเมตาเวิร์สให้กับผู้สูงอายุได้ดูนะครับ โครงการเหล่านี้ส่วนใหญ่ต้องใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีสื่อสาร ทั้งเอามาช่วยแรงงาน ช่วยประหยัดเวลา และยังเป็นการลดค่าใช้จ่าย มีเทคโนโลยีไม่ใช่เพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายจากทางด้านอื่นไปมาก แต่พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ พื้นที่ห่างไกลนะครับ มีปัญหาเรื่องสัญญาณ ซึ่งโดยเฉพาะสัญญาณอินเทอร์เน็ต เรื่องนี้ก็ได้มีการคุยกับ <coughs> ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องโครงการสามหมอนี่มีปัญหามากนะครับ กับ รวมทั้งเวลา รถ พยาบาลไปรับผู้ป่วยฉุกเฉิน ระหว่างทางก็ไม่มีสัญญาณนะครับ เทคโนโลยีเหล่านี้ เราได้คุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดมา แต่ปัญหาหลักๆที่สำคัญที่สุดที่จำเป็นต้องนำมาเสนอในวันนี้นะครับ คือปัญหาเทคโนโลยีที่จะมาทดแทนบุคลากร ที่จะมาดูแลผู้ชราในอนาคต ไม่ได้ไกลหรอกครับ อีก 5 ปีถึง 15 ปี พวกเราคือพวกผู้ชราจะมีใครมาดูแลครับ นะครับ การศึกษาครั้งนี้นำเสนอรายงานเนี่ย มีแบ่งเป็น2เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิงด้านสุขภาพ ซึ่งมีอยู่ที่โต๊ะแล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นนวัตกรรมที่รัฐบาลควรพิจารณาให้มีนโยบายส่งเสริม ให้มีการประดิษฐ์ขึ้นมาในประเทศนะครับ ขึ้นมารองรับแรงงานผู้สูงอายุในอนาคต เช่น หุ่นยนต์ นะครับให้เป็นเพื่อน ช่วยตรวจสุขภาพ ชั้นปฐมภูมินะครับ ที่นอนป้องกันแผลกดทับนะครับ เรื่องที่สองคณะทำงานได้พิจารณา เรื่องที่มีปัญหามากอีกอย่างหนึ่งคือกฎระเบียบและประกาศต่างๆ กับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงฐานข้อมูล ระบบการดูแล สุขภาพด้วยเทคโนโลยี สารสนเทศ ซึ่งยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับ การใช้ format ของข้อมูลที่แต่ละหน่วยงานต้องเก็บวิธีการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ปลอดภัยนะครับ ความชัดเจนในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ในกรณีที่ต้องการเปิดเผยทางการแพทย์ได้มีข้อกำหนดไปถึงไหนอย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องแรกผมขออนุญาตให้ดร.รัศมีมานเกี่ยวศรีกุลรายงานพิจารณาเรื่อง นวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิงด้านสุขภาพ แล้วก็ต่อด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชนีกุลยานนท์จะช่วยรายงานเรื่องกฎระเบียบประกาศและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนและเชื่อมโยงฐานข้อมูลระบบการดูแลสุขภาพด้วยเทคโนโลยี สารสนเทศครับท่านประธานครับ